โอเคครับ สวัสดีครับ พบกับผม Gazelle Channel อีกเช่นเคย วันนี้ก็มากับเกม Fate Trigger นะ
If our world is like a pale blue dot in the darkness,
ครับผม ก็จะเป็นเขาให้
then science is like the light of the sun,
ลองมาลอง test เล่นก่อนนะครับผม
removing ignorance and showing us the way.
ก็เป็น แนวกับ Battle Royale โอเค แล้วก็ เริ่ม ตาแรกกันเลย โอเค แล้วก็ หาห้องได้แล้วนะครับผม ก็มาเลือกตัวกันเลย ก็จะมี มันก็จะแบ่งสายนะครับผม มีสายโจมตี สายสนับสนุน
I'm ready for action.
แล้วก็ สายสอดแนม
When we lift our I'm here to let.
สายป้องกันนะครับผม
Every entity, however isolated, does not exist alone.
วิธีเลือก ตัวก็ เลือกไปเลยครับผม เลือกชอบตัวไหนก็เล่นตัวนั้นนะครับผม โอเค อ๋อ แล้วก็แต่ละตัวมันจะมี skill ไม่เหมือนกันนะครับผม มันจะมี skill กันอยู่ 2 skill skill กดใช้กับ skill ultimate นะครับผม แล้วก็ skill ติดตัวด้วย ก็ไปดูกันในเกมกันเลยครับผม โอเค อันนี้ก็คือยานของเรานะครับผม แล้วก็ต้องเลือก ที่ลงนะครับ เหมือนกับ Battle Royale เกมอื่นๆนั่นแหละ ก็เลือกลงเลย ชอบตรงไหน ลงตรงนั้น
Analysis complete. We should proceed to this location.
เนอะ เพื่อนลงตรงนี้ดีกว่าไหมเพื่อน โอเค ตรงนี้ก็ได้ไม่เป็นไร
What makes us happy?
ตรงนี้เลยใช่ไหม เจอกันครับ นี่ไงครับ skill ก็ ของตัวนี้ก็จะเป็น heal ติดตัวก็คือ heal เพื่อนระยะไกลได้ แล้วก็ skill Q ก็จะเป็น heal เพื่อนฟื้นฟูเลือดนะครับผม ฟื้นฟูเกราะ แล้วก็ ultimate ก็จะคือสร้าง อาณาเขตตั้งไว้กับตัวเลย
Enemies around us!
โอเคมาแล้ว มีคนชิบหายละ เฮ้ย เก็บปืน โอ้ ไม่ทัน โชกก่อน โชก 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 ต่อย ต่อย เอาดี หมัดมวยมาแล้วอะ ตอนเนี้ย ปืนไม่มีอะ หมัดมวยอย่างเดียว ชิบหายละ ไม่มีปืนเพื่อน รอก่อน ช่วยด้วย ชิบหายละ เออ รู้มีคนอะ เออ โดนกันไปแล้ว โดนกันไปแล้ว ชิบหายละ เกาะก็ไม่มี อาวุธ ปืน
Champion battle.
ฮิวก่อน อ่ะ ฮิวไปก่อน ปืนมา เออ สวย เอานี่ดีกว่า ไป เจอคนแล้ว นั่นๆๆ อยู่ข้างบน โอ้โห ตก โอ้ย เอ้ย จัดหนักจัดเต็มไหมล่ะ เกือบตายแล้วกู
Channeling source energy.
ยี่ออกเจอนั่นโอ้สวยครับสวยเฮ้ยชิบหายแล้วเชี่ยใครยิงกูวะ เอาไอ้กระต่าย มาอยู่ด้านข้างเฮ้ยมันเหลือตัวเดียวนี่มันเหลือตัวเดียวนี่เพื่อนยิงมัน ยิงมันตัวเดียว ตัวเดียวเรียบร้อยครับผม ตายหมดครับ เพื่อนโถ่เอ้ย เปิดประเดิมด้วยการเกิดใหม่นะครับอ๋ออันนี้มัน
Here remains
มันจะมี อีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้ามันเริ่มเกมมาใหม่ๆเนี่ยถ้าเราตายเนี่ยมันจะเกิดได้อีกครั้งหนึ่งนะครับผมแค่ครั้งเดียวเท่านั้นต่อเกมนะครับผม แล้วก็ไปหาที่ฟาร์มใหม่อะดิจังหวะเนี้ยโอ้โห เฮ้ยมีเสียงปืนอีกแล้ว แต่เกิดใหม่เนี่ยเขาจะแถมปืนมาด้วยนะครับเห็นไหมครับผม แล้วก็ยังมีปืนฟรีกับเกาะขาวฟรีหมดเลยไม่เหมือนตอนโดดครั้งแรกที่ไม่มีอะไรเลย โอเคเราก็เลือกปืนที่เราชอบนะครับผม ไปกัน ได้ละของก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ตรงนี้ ไปหาเพื่อนดิทีนี้ อย่างไกลอ่ะไม่มีรถด้วย โอเคเราก็เจอรถแล้วนะครับนี่ไงรถมอไซค์ ไปขับรถมอไซค์ มอไซค์คันเล็กๆนะ อ๋อรถพวกก็ยานพาหนะนี่ก็จะมี skill ของมันด้วยคนละหนึ่งอย่างนะครับผมอันนี้สำหรับมอไซค์ก็จะเป็นกระโดดนะครับ เดี๋ยวคอยดู เราจะไปหาเพื่อนหายแล้วลืม กำลังไปเพื่อน ไปไหนวะน่ะ อ๋อไปรับอีกคนนึงนี่กระโดด กดชิปนะครับผมชิปซ้ายนะ เราก็จะมาฟาร์มเพิ่มด้วย มีคนไหมวะ โอ้ยคูณ3เก็บระเบิดมาด้วยครับ เฮ้ยเสียงอะไรเสียงรถใคร เสียงรถใครวะเนี่ย เพื่อนอยู่อีกฝั่งนึงนะแล้วก็ฟาร์มไปก่อนแต่ไม่มีเกาะเลยนี่ไงพูดถึงก็มีเลย สวยไหมล่ะเอ้ยเฮ้ยกระเป๋าม่วงสวย แล้วไม่มีปืนสไนเราต้องหาสไนด้วยนะ แต่นี่เรามีAssault Rifle แล้วก็ SMG ปืนกลเบา คูณ8เอ้ยเรามีแล้วนี่ ลืม โอเคไป เฮ้ยมีเสียงมีเสียง เจอ วิ่งไปชาร์จเลยครับผมจังหวะนี้ เกาะไม่พร้อมก็บวกเยอะดี โอ้โหดูใส่กันนัว นัว ดูแสงปืนดูแสงปืน โอเค ไหนวะ ยิงที่ไหนวะเนี่ย ยิงอะไรกันวะไม่เห็นมีเลย ไกลเกินหรือเปล่า โอ้โหโคตรไกลยิงยิงเอาเปี้ยวเปี้ยวว้าวโดนหนึ่งนัดว้าว อันนี้เป็นสไนเคาะนะ ดูทรงแล้วดูท่าแล้วสไนเคาะมาเลย ต้องเป็นคูณ8ดิถึงจะได้ยิง ไกลๆได้มันคูณ3ไปดิ เฮ้ยเฮ้ย ไปเลยเหรอเพื่อน เอาเลยไหม บุกเลยเหรอ เอา
Target hit.
ยิงดินไปดิเมื่อกี้เนี่ยขนาดมันอยู่นิ่งๆยังยิงไม่โดนเลยอะ ฆ่าได้1ตัวละ
Reloading. Watch your cover.
อ๋อมันก็จะมีแรงด้วยเห็นไหมแรงอะไร ซ้ายบนอะตัว B อะ ก็คือ คะแนนแต่ละเกมที่เราทำอะมันจะ ได้
I feel the rhythm of your heart.
มันจะนับด้วยว่าเราทำอะไรบ้างบวกอะไรบ้างนี้ ยิ่งคะแนนเยอะก็ เหมือนว่าเรายิ่ง ทำประโยชน์ เยอะอย่างงี้ค่าเยอะอย่างงี้
Executing reload.
The enemy is attacking me.
เฮ้ยเจอเอายิงยิงยิงมาดิเพื่อน เอา
Executing.
ซ้อหัวไป2ทีอ่ะ โอ้โหทำไมมันใส่นานอะไรขนาดนั้นน่ะ โอ้โห สา
Rendering battle assistance.
เหี่ยวไปเพื่อนโอ้โหเดินมาเลือดไม่เต็มเกาะไม่เต็มทำไมวะ ต้องให้เราฮิวให้เหรอฮะ โอ้โหของก็เพื่อนเก็บหมดแล้วดิ นี่ไง คูณ2ก็มีแต่ไม่ใช้ ทิ้งเกะกะหาก่อนไม่มีไปเรา ไม่มีของมีประโยชน์เลยว่ะ เราต้องหาทางเข้าวงแล้วไปเข้าวงกันเพื่อน ได้เวลาขับรถแล้วเว้ย รถคันนี้นี่รถคันสีฟ้านี่ก็จะเป็น skill บินนะ มันจะพับล้อแล้วก็บินพ่นไอพ่นขึ้นมาจากล้อสี่ล้อเนี่ยเอ้ยไม่ใช่นี้ชิบหายกูเกือบแล้ว มันรับเพื่อนนะไปแล้วนะครับมันมีทุกคันเลยเว้ยพวกนี้ ไปหามาจากไหนว่าจะไปรับอยู่ เฮ้ยมีคน มีเสียงคนยิงอยู่ แล้วเราก็ต้องฟาร์มก่อนเสียงเคาะตึบตึบตึบ เราไม่พังกระจกนะเราปิดประตูด้วย โอ้โหของม่วงอย่างแจ่ม เพื่อนมันไปบวกแล้วว่ะ เราก็ไปช่วยดิต้องไปช่วยเพื่อนโอ้โหดูมันยิง ไม่เป็นห่วงเพื่อนไม่เป็นห่วงไม่เป็นห่วง ไม่ต้องห่วงดิไม่เป็นห่วงอะไรนั่นเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว ตายแล้วดิโอ้โหมาไม่ทัน เพื่อนมันยิงไปแล้ว อยู่ไหนอะหมดแล้วดิหมดแล้วใช่ไหมเนี่ย เพื่อนยิงตายหมดเลย มาไม่ทันเนาะโธ่เฮ้ยเฮ้ย เสียงอะไรวะ
Pale blue proliferation in 30 seconds.
โอ้ยเสียงเพื่อน
29, 28.
เบอร์หนึ่งใช่ไหมเนี่ย โอ้โดนโอ้โหชิบหายแล้วกู โอ้โหบินก่อนเลยบินหลบซิ่งอย่างจัดๆน่ะ เฮ้ยมันตามไปชิบหายแล้ว โอ้ยหลบเลือดกูจะหมดเลือดกูจะหมดเพื่อนเพื่อนเพื่อน เพื่อนหาเพื่อนแล้วหาเพื่อนแล้วกูชิบหายแล้วกูไม่ไปแล้ว เอ้ยหลบเอ้ยเกือบโดนดิฟเอามาดิไม่มีไม่รู้ซะแล้วนักขับรถเก่านะ เฮ้ยมันมีเสียงซ้อนว่ะ มันเอาไหมนะ เฮ้ยเชี่ยโดด
Rendering battle assistance.
ตกใจ ตกใจตกใจ
Ready to intercept supplies.
มามันมาเสียง มีเสียงมีเสียง เสียงตามสาย ไปดิ เอาคืนดิไอ้พวกเนี้ยอยู่ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนไอ้พวกนี้ไม่รู้ซะแล้วเล่นกับใคร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่ไหนวะนั่นนั่นเสียงรถเอ้า
Executing reload.
เอ้ยเอ้ยเฮ้ยยิงไม่โดนโอ้โหอะไรคนมันเยอะอะไรทั้งนั้นน่ะ ชิบหายละ โอ้โหเดี๋ยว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 เพื่อนไปไหนหมดวะ
Direct hit. Executing reload.
โอ้โห เนินโนนมาเยอะหมด ระวังตกรถนะครับผมเข็บซิ่งขนาดนี้ เฮ้ยเฮ้ยอะไรมีอีกคันเหรอโอ้โหมึง โอ้โหเยอะชิบหายโอ้โห
What pain?
ไอชิบหายละชิบเพื่อนมึง ทิ้งกูไอ้เหี้ย เพื่อนมึงทะลุมิติไปแล้ว โอ้โหดูมันมาเป็น4คนเลย นี่ไงเพื่อนมึงทิ้งฉัน เรา
Enemies over there! Watch it!
หนีมาคนเดียวเหรอ ฮะ รอไม่ได้นะเพื่อนโดนโดนโดนแล้วโอ้โห ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วไปดีกว่าป่ะ โอเค ก็จบไปแล้วสำหรับคลิปนี้นะครับผมถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม เจอกันใหม่ครับ ผมบ๊ายบาย
That battle provided a